เราหลับตาและอธิษฐานด้วยกัน ให้พี่น้องค่อยๆรู้สึก นะครับ ตอนที่พระเจ้าสร้างเราขึ้นมาเนี่ยพระเจ้าทรงบรรจุวิญญาณของพระองค์ไว้ในเราและวิญญาณนี้มีพลังอำนาจมาก หนึ่งในความสามารถของวิญญาณนี้ก็คือการมีเรดาร์ มันสามารถตรวจจับอะไรบางอย่างได้ คุณไม่ต้องพยายามจะเข้าใจว่ามันทำงานยังไงไม่ต้องไปเข้าใจเอาเป็นว่ามันมี ให้คุณเชื่อก่อนว่าคุณมีเรดาร์ฝ่ายวิญญาณ พระเจ้าใส่ไว้ตั้งแต่วันที่สร้างคุณ มนุษย์ทุกคนมีแต่เราไม่ค่อยใช้กัน และปัญหาก็คือว่าหลังจากที่คุณดำเนินชีวิตเนี่ยคุณเคยคุณเจอความเจ็บปวดหลายอย่างต่อสิ่งที่คุณรับรู้ ต่อโลกของความเป็นจริงคุณเจ็บ เมื่อคุณเจ็บคุณก็เลยลดขนาดเรดาร์ของคุณลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆจนกระทั่งคุณไม่รับรู้อะไรเลยคุณจะได้ไม่ต้องเจ็บ พี่น้องที่รักครับภาวะอย่างนั้นไม่ใช่ภาวะที่ดีเป็นภาวะของการหลอกตัวเอง มันไม่ได้ทำให้ดีขึ้น คุณแค่รู้สึกดีไปวันๆ กับความโง่ของตัวเอง เวลานี้ให้เราสารภาพบาปว่า ถ้าเราเคยลดขนาดเรดาร์ของเราลงมาเพราะความเจ็บปวด เรากลายเป็นคน introvert เรากลายเป็นคนเก็บตัวเพราะความเจ็บปวดเรากลายเป็นคนไม่ยอมรับรู้ความจริงเพราะความเจ็บปวดให้เราสารภาพบาปกับพระเจ้า เพราะเยซูคริสต์แบกรับความเจ็บปวดนั้นไปแล้ว เวลานี้ให้คุณขยายการรับรู้ของคุณกลับคืนมาขยายมันออกมาให้กว้างที่สุด พี่น้องที่รักวิญญาณที่อยู่ในคุณเป็นวิญญาณของพระเจ้า มันมีพลังเกินกว่าที่คุณควรสามารถนึกออกได้ มันทำได้หลายอย่างมันรับรู้ได้หลายอย่างเกินคุณจะจินตนาการ อย่าไปจำกัดอำนาจมัน ขยายการรับรู้กลับมา อธิษฐานขอพระเจ้า ขอการรับรู้ขอการสังเกตขอการวิเคราะห์เหตุการณ์ต่างๆเหมือนที่พระเยซูคริสต์ตรัสไว้ ว่าให้เรารู้จักสังเกต ไม่ต้องเดินไปชนแล้วค่อยรู้ แต่สามารถคำนวณ สามารถพยากรณ์สามารถหยั่งรู้ได้ สามารถจับสัญญาณต่อสิ่งรอบตัวได้ ขยายเรดาร์ของคุณออกไปเป็นเรดาร์ในฝ่ายวิญญาณเป็นกะลาของคุณเป็นโลกทัศน์ของคุณขยายมันออกไป จักรวาลนี้กว้างใหญ่ขนาดไหน ในเบื้องหลังจักรวาลก็ยังมีมิติของวิญญาณอีกมันกว้างใหญ่เหลือเกิน เพราะฉะนั้นอย่าถูกหลอกด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆ อย่าจะเป็นจะตายเพื่อเรื่องเล็กๆน้อยๆจักรวาลนี้มันกว้างใหญ่ และคนที่มันจะฆ่าคุณ มันก็ใหญ่ยิ่งกว่าจักรวาลนี้ เพราะฉะนั้นอย่าทำตัวเล็กๆขยายการรับรู้คนออกไปกว้างๆเพื่อคุณจะได้รู้กับดักของมัน คุณจะได้เห็นงานของมัน เห็นการเชื่อมโยงต่างๆคุณจะได้เอาตัวรอดให้ได้ สิ่งที่คุณต้องขยายคือเรดาร์ของคุณไม่ใช่ตัวคุณ ตัวคุณต้องเล็กน้อยลงแต่เรดาร์คุณต้องใหญ่ขึ้นกะลาคุณต้องใบใหญ่ขึ้น และยิ่งกะลาคุณใบใหญ่ขึ้นมากเท่าไหร่คุณจะยิ่งรู้ว่าคุณเล็กน้อยมากเท่าไหร่ คุณจะยิ่งรู้ว่าพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่มากขนาดไหน แต่หลายคนที่เรดาร์ของเขาหาย เขาก็เลยนึกว่าตัวเขายิ่งใหญ่ ให้เรากลับมาตามแผนการเดิมที่พระเจ้าทรงสร้างเรา คือสร้างเราไว้ให้เล็กน้อย แต่มีการรับรู้ที่ยิ่งใหญ่ กว้างออกไป และหลายสิ่งที่เรารับรู้นั้นก็คือความไม่รู้ของเรา สารภาพบาปถ้าเราเคยรู้สึกเจ็บปวดกับสิ่งที่เราไม่รู้ สารภาพบาปถ้าเราต้องอยู่ในภาวะของคนที่ถูกเรียกว่าโง่ อย่าไปเจ็บปวดกับมันอีก เปลี่ยนท่าทีของเราต่อความโง่ต่อการไม่รู้ เป็นท่าทีอย่างคนมีปัญญา ขยายความรู้ของเราออกไป และไม่ต้องไปตื่นเต้นในความรู้ของเรา แต่จงเฝ้าระวังกับสิ่งที่คุณไม่รู้ แล้วมีอะไรอีกบ้างที่คุณไม่รู้ เพราะนั่นแหละคือสิ่งที่จะฆ่าเรา อย่ามั่นใจว่าคุณรู้แล้ว อย่าเชื่ออะไรง่ายๆ จงพิสูจน์ในข่าวสารต่างๆที่คุณได้ยินได้ฟัง ข่าวไม่เคยมีอยู่จริง ทุกอย่างเป็นแค่ข่าวลือ คุณต้องพิสูจน์ คุณต้องหาค่าความจริงเอง ไม่มีใครมาพิสูจน์ให้คุณได้ คุณต้องพิสูจน์เอง และอย่าเพิ่งเชื่อถ้ายังไม่ได้พิสูจน์ และตอนนี้คนที่แพร่สะพัดข่าวไปที่เก่งที่สุดก็คือซาตาน มันมาเพื่อลักฆ่าทำลาย เพราะฉะนั้นข่าวที่มันแพร่สะพัดออกไป ก็เพื่อทำลายชีวิตคุณไม่ใช่ช่วย คุณจะได้ยินข่าวของซาตานมากกว่าข่าวของพระเจ้า เพราะฉะนั้นระวังตัวดีๆ เลือกเอาเฉพาะสิ่งที่จริง และสิ่งที่ไม่จริงก็เอาออกจากชีวิต แต่ถ้ากะลาคุณใบเล็กเกินไป คุณจะแยกไม่ได้เลยว่าอะไรจริงหรือไม่จริง ซาตานมันชอบให้คุณกะลาเล็กๆ มันจะได้หลอกคุณง่ายๆ มันอยากให้เรดาร์คุณแคบ มันจะได้หลอกคุณง่ายๆ มันจะได้สร้างโลกใบใหม่ให้คุณได้ง่าย แต่ถ้าโลกคุณใบใหญ่ จักรวาลของคุณใหญ่โต เท่ากับจักรวาลที่พระเจ้าสร้าง และขยายไปสู่มิติของวิญญาณ ซาตานมันไม่สามารถก้าวก่ายไปถึงจุดนั้นได้ของมัน เพราะสิ่งใดที่ก้าวไปถึงดินแดนของพระเจ้านั้น มันสร้างข่าวโกหกไม่ได้ มันจะเขาพบเขาจะพบความจริงของพระเจ้าเท่านั้น อย่าเป็นคนกะลาใบเล็ก แต่จงเป็นคนกะลาใบใหญ่ กะลาคือสิ่งที่เราไม่รู้คือจักรวาลความโง่ของเรา ความโง่ของเรายิ่งใหญ่มหาศาลมากเท่าไหร่ คุณยิ่งเป็นคนมีปัญญามากเท่านั้น พระเจ้าพระบิดาขอพระเจ้าเมตตาเราทั้งหลายเองจะดำเนินชีวิตในโลกนี้อย่างมีปัญญา อย่างคนมีเรดาร์ เพื่อจะระมัดระวังชีวิต และมองเห็นกับดักต่างๆได้ ไม่เป็นคนบ้าเห่อทำสิ่งต่างๆที่โลกยัดเข้ามาในหัวเรา เอาตัวให้รอดในสังคมที่เต็มไปด้วยการ พยายามจะชักนำเราไปทำสิ่งต่างๆที่เป็นแค่สิ่งเล็กน้อยในจักรวาล ไม่ได้มีสาระสำคัญจะต้องไปตายเพื่อมัน ให้เราได้เรียนรู้ว่ามีสิ่งใดที่มีคุณค่า และควรจะลงทุน ขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน